มีเพื่อนของเราถามคำถามว่า เราสามารถดื่มกาแฟดำแล้วก็ใส่นมสดเข้าไปเล็กน้อยได้ไหม เพราะเขาไม่สามารถดื่มกาแฟดำได้อ๋อผมก็เลยเข้าใจแบบนี้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยกาแฟนะครับมันมีสามขั้วด้วยกันขั้วระดับอ่อนขั้วระดับกลางขั้วระดับเข้มผมเดาเลยว่าคนที่ถามเนี่ยน่าจะทานกาแฟคั่วเข้มนะกาแฟคั่วเข้มจะมีลักษณะพิเศษก็คือค่อนข้างขมหน่อยบางคนจะกลืนไม่ได้เลยดังนั้นแนะนำข้อที่หนึ่งเลยคืออาจจะเปลี่ยนเป็นกาแฟคั่วอ่อนหรือคั่วกลางอันนี้จะ ขมน้อยนะครับมีความเปรี้ยวเล็กน้อยคล้ายๆกับผลไม้ด้วยมันจะทำให้เราดื่มง่ายข้อที่สองคือสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ควบคุมน้ำหนักอาจจะใส่เป็นน้ำผึ้งเล็กน้อยหรือว่านมสดเล็กน้อยเพื่อกลบความขมก็ได้ข้อที่สามคือสำหรับใครก็ตามที่ควบคุมน้ำหนักอยู่แนะนำว่าให้ ผสมเป็นหล่อฮังก้วยหรือว่าหญ้าหวานอันนี้จะเป็นสารทดแทนความหวานจากธรรมชาติที่ไม่มีพลังงานอ่ะสำหรับข้อที่สี่อันนี้ผมทำเป็นประจำผมจะทานเป็นเฟอร์มาคอฟฟี่มากกว่าซึ่งจะเด่นในเรื่องของกาแฟคั่วอ่อนกาแฟคั่วอ่อนเนี่ยมันจะมีความใกล้เคียงกับผลไม้ก็คือจะมีความเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็บวกกับความขมเล็กน้อยที่แบบสามารถกลืนได้ง่ายๆนะครับไหนๆผมก็ทำกาแฟแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้ามีกาแฟอย่างเดียวอะไหนๆเราจะดื่มแล้วเราก็เลยใส่สารสกัดจากขิงสารสกัดจากงาดำ แอลคานิทีนนะครับวิตามิน บี ต่างๆที่เกี่ยวกับการ burn เพื่อช่วยในการกระตุ้น burn ได้ด้วยก็คือเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายๆตัวเลยนะครับโดยปกติเนี่ยกาแฟเฟอร์มาคอฟฟี่นะครับเพื่อนๆซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยจะต้องมีค่าส่งห้าสิบบาทโอ้โหโชคดีมากเลยทุกคนทุกคนฟังคลิปนี้นะครับพิมพ์คำว่ากาแฟส่งฟรีแล้วแคปหน้าจอเลยใครก็ตามที่ไม่เคยมีประวัติใน inbox เลยนะครับไม่เคยชิมกาแฟเลยนะครับจะได้สิทธิพิเศษนี้เลยคือกาแฟหนึ่งกล่องส่งฟรีทันทีเลยพิมพ์คำว่ากาแฟส่งฟรีแคปหน้าจอนะบอกแอดมินผมได้เลยส่วนใครก็ตามดื่มเป็นประจำเหมือนผมอยู่แล้วนะครับสามารถพิมพ์คำว่าสามแถมหนึ่งส่งฟรีจะได้สองเด้งเลยนะซื้อสามกล่องแถมฟรีหนึ่งกล่องไม่พอนะครับยังได้แถมส่งฟรีอีกต่างหากนะครับแล้วก็แคปหน้าจอคำนี้นะส่งให้แอดมินได้เลยแล้วก็บอกแอดมินว่าฟังมาจากคลิปนี้ส่วนใครก็ตามโหชอบ การให้ความรู้สั้นๆแบบนี้กระชับได้ใจความจบในสามนาทีนะครับคอมเมนต์มาให้กำลังใจผมหน่อยผมจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆในวันถัดไปครับรักทุกคนสวัสดีครับ